สวรสค่ะ ก็เราหว่านไปตั้งเยอะ เนี่ยเขาออกให้ตรงนี้ต้นเดียวค่ะ เราก็จะพยายามให้เขาไต่ขึ้นไปบน บนอะไรนะ บนระเบียง แต่ตอนนี้ถั่วแปบขึ้นไปละ <laughs> ถั่วแปบเราก็ตั้งใจปลูกตรงนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าเวลาเขาออกดอก แมลงแมงภู่เขาจะมา มาตอมดอก ถั่วแปบ บินวื้อวื้อวื้อเลยค่ะ ปีที่แล้วเขาก็ผสม แปบไส้หมูกับแปบแบนนะผสมกันก็ออกมาตลกดี <laughs> ออกมาแบบลูกครึ่งอะค่ะ จะกลมก็ไม่กลม จะแบนก็ไม่แบน <laughs> ไส้หมู นี่กาหลงค่ะ ดอกสีขาว ตอนแรกเขาสูงละ น้องเขยมาฟันนั่นนะคะ ตอนตอนนี้สั่งไม่ให้ฟันอะไรละ <laughs> เขามีมีดในมือ เหมือน เหมือนกับพ่อเราเลย ได้มีดแล้วฟันหมดอะตองมั่งกิ่งอะไรบ้าง ฟันแล้วก็ไม่เก็บนะ ฟันทิ้งอยู่นั่นอะ <laughs> นี่ถั่วแปบขึ้นไปละ จะไปอยู่บนระเบียงละ <laughs>